สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ก้องคักเลยวะ
ป้องปายเนาะ FC ฝั่งไทยแล้วก็ FC ต่างประเทศเนาะทุกคน โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มา เฮามาแก้มันกับบ่าวนุกคือเก่าเช่นเคยเนาะ สบายดีบ่าวนุก
สบายดี
นี่ใส่เสื้อคู่อีกแล้ว <laughs> เสื้อของรอเนาะ โอเคทุกคน มื้อนี้ก็มาเอาแต่มัน มัน 18 เป่าเนาะ มาเอากับบ่าวนุก บ่าวนุกได้ห่อข้าวมากินนำทางเนาะทุกคน แม่เพิ่นลัดเอาน่องวัว ฮะ
ของโปรด
ของโปรดบ่ วัวสุได้ลูกบ่ ของน้องวัวเนาะ สว่าน้องวัว โอ้ย โอ้ย ลงข้ออยู่ตอนนี้เนาะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อาจสิมากินสว่าน้องวัวอยู่แคมทางให้เบิ่งเนาะ ของโปรดบ่าวนุกเลย เดี๋ยวสิจอดแวะพักหาบ่อนจอดรถก่อนเนาะ ไป ตอนนี้ก็ฮอดห้วยแล้ว นี่เนาะทุกคน มัน 18 เป่า แก้อัดเบอร์คันเดียวเลย มื้อนี้แก้ได้รอบเดียวเนาะ เพราะว่า ประมาณ เดี๋ยวสิจอดล้างมือก่อน อุ้ย เสียงยนต์ นี่เนาะ ห้วยฮ่องคลองบึงบ้านเฮา อันนี้บ่าวนุกล้างมือ จับไปเลย จับไปเต็งเลย <coughs> อันนี้ก็เป็นสมาร์ทวอทช์เนาะ ถอยไม้ <laughs> เซาเข้ามา
ชั่วโมงละเท่าใดเซานี่
ชั่วโมงละ 50,000 กีบ หาก็ได้ชั่วโมงหนึ่ง ลองมาใช้เบิ่ง คันติดใจก็สิซื้อเนาะ แผลเช็ดมือ
ไป กล้องจำเป็น
ล้างมือแล้วเรียบร้อย มื้อนี้เฮาบ่ได้เอากล้องโกโปรมาเนาะ <laughs> กินใช่ปะ ผู้ลงพุ้น ไป เดี๋ยวสิหาพักผ่อนบ่อนกินข้าวก่อน
ไป
เออ บ่อนมันเพียงๆ บ่หรอ ทีแรกว่าสิอดใจรอไว้ไปกินอยู่เฮือนวะ เพิ่นนอนเนาะ นี่ นี่ วันนี้ เออ บ่อนเพลงๆ นี่ละ โอ้ ขี้นก
บ่เป็นหยัง
บ่อนนกนอน
ขี้นกคือ
เดี๋ยวบ่าวนุกแกะเบิ่งเนาะ เป็นสว่าน้องงู น้องงู งู บ้านเฮานะงู
บ้านอื่นเด้
งูบ่ <laughs> แม่นบ่
นั่นแหละ
นี่ หาบ่อนตั้งกล้องนะ
คุณนะ บนสูง เอาขี้หินกายทางหลัง
เด้อทุกคนมาเด้อ สว่าน้องงู นี่ตั้งไว้นี่ โอเคทุกคน
มาเลย คำแรก
คำแรก อยากลุกเลย คนบ่มีคนแล้วก็ถนน
รถบอกการทางถึงนะ
ฮะ
รถบอกการในถึงนะ
โอ้ คือส้มๆ นี่
จ้ะ
แซ่บ
ต้มน้องงัวใช่เหรอ ตอนมันอ่อนแล้วกูก็เห็น
ก็คืออยู่ตรงนี้แม่
เหงาจะสู้เหรอจ๊ะ
เฮ้ย จะสู้กัน
เนี่ยนะ บ่แม่นบ่
เนี่ย รัดจะสู้ดิ กินข้าวแล้วบ่มีน้ำ <laughs> ใครมางัดหินแถวนี้เด้
มาดอกกลางเว็นก็บ่เว้นบ่
เอางัดเอากบเอาเขียดเด้ พอดีแซ่บ พอดีเบิด หลบเอาอีเป็นหยัง
หลบเอาหยัง ยังตึกป่าอยู่เฮินอยู่ หลบมายังเอาเข้านี่
เอาน้องงูนี่เนาะ
<laughs>
แม่มึงเห็นบ่หนุก
อ๋อ เห็นยัง
มันไปนะ
เห็นเลย
เข้า เข้า
<laughs>
เต็ม พูดหยัง บ่มี กินต้มน้องวัว
งูซะบ่ ตัวใหญ่บ่
สุดใหญ่เหมือนงูเห่า ตามอยู่แค่อันเนาะ
โอ้ พูดน้องจ้ะ
ฮักจักมันสิซอดไปแล้วก็ฟังก็ได้ ซอดอันคือก็ซ้ำอยู่ฝ่ามือละ
บ่ แม่นบ่
จะไปเอาอยู่ไสนี่
น้ำมันลงมา น้ำน้อย
ขุดบ่
ขุดเหรอ 4 โมง 3 โมง
เงินเราให้ขุดนำไป บ่แม่นดอก เราไปยังนะ
ฮะ
เราไปยังนะ
เอาเสียงเสียง
นี่คือว่าบ่ฟ้าบ่ฟังเนี่ยนะ
แล้วเมื่อยละ เมาการนะทุกคน <laughs> งูเห่า ลงทุนแล้วซ้ำฝ่ามือแล้วมันเว้านะ ผมเข้าหู
เว้ามันถือ
มันถือเนาะ มันมีโสดขุดบ่วะ
เพิ่นถามเพิ่นเห็นบ่เบิ่ง มีเสร็จเลย
จนเบิด ตั้งแต่น้ำ
ปิดนะไม่โกงเลย
เอา
โอ้โห ปลาเข้าเบิดว่าคันเข้าบ่เบิดนะจ้ำเลยนะ ยุบหยดน้ำมือก็ล่างล่ะ
มันบ่ติดตอนนี้แล้ว อ๋อ
มันแสบ
ครับ
เรากินบ่มีไว้ได้นะ
บ่มีน้ำกิน
ถ้ารัดถามเรา
อิ่ม บ่มีน้ำ เบิ่งดูน้ำนี่ บ่รถมีบ่
โอ้ ก็ได้แก้อยู่
คนละครึ่ง มันแห้งอยู่บ่เนาะ
เฮ็ดหน้าอายเหรอวะ ยืดมา
ตั้งแต่ปั้นข้าว บ่ยังไว้เป็นอยู่ ลิ้นแตะ สิ้น สิ้นตีนหน้า <coughs> โอเคทุกคน ฮอดเวลาสมมาพาควรละ คลิปนี้ก็ว่าสิบ่ได้ถ่ายแล้วมื้อนี้นะ ให้มันบังเอิญ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเนาะทุกคน ฝากคอมเมนต์ไว้ แล้วพ้อกันคลิปใหม่เนาะ